สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ มีโอหนึ่งสองห้านะครับมีโอเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นรถ ของลูกค้านะครับผมต่างจังหวัดนะครับยกมาซ่อมนะครับผมตอนนี้ผมก็จัดรื้อให้นะครับตอนเช้านะครับเพื่อเช็คดูอาการก่อนนะครับผม ก็รื้อเครื่องมานะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม วาล์วเวิลหัวเทียนเสียหมดเลยครับผมรถขี่ดับเครื่องน็อกมาสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับผมเนี่ยครับ ก็ เป็นอะไรที่ ต้องรื้อเยอะมากนะครับมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเนื่องด้วยเครื่องยนต์มีหม้อน้ำนะครับผมนี่ครับมาให้ดูสภาพลูกสูบกันครับผม สภาพลูกสูบนี่โอ้โห เห็นเป็นสีแล้วนะครับลูกค้าไม่ได้เอาช็อกโกแลตใส่ในเครื่องนะครับผมแต่ว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่ เกิดจากการเผาไหม้การสันดาปของเครื่องยนต์นะครับที่ใช้มายาวนานนะครับแล้วก็เกิดความร้อนที่สูงขึ้นนะครับสาเหตุที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับไม่ได้ถ่ายบ้างข้นบ้างเหนียวบ้างหนืดบ้างนะครับนี่ครับ ทำให้วิ่งไปลูกสูบติดนะครับผมนี่เป็นรอยเส้นเป็นเนินเหมือนลูกระนาดเลยนะครับผม ก็ลูกสูบเสียหายพังหมดเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับ อาการที่ยังซ่อมนะครับต้องเปลี่ยนวาล์วหนึ่งคู่นะครับผมเพราะว่าวาล์วนี่รู้สึกว่าจะจมจะก่อนเละเทะหมดแล้วนะครับแล้วก็หัวเทียนนะครับ ชุดประเก็นนะครับผมแต่ทีนี้นะครับการซ่อมบำรุงรถรุ่นนี้จะไม่ง่ายเหมือนรุ่นทั่วไปเพราะว่าเสื้อสูบมันไม่มีปอกนะครับผม นี่ครับสาเหตุที่มันไม่มีปอกนะครับผม ผมจะบอกให้ครับนี่ เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นสติกเกอร์อยู่แวบๆนะครับผมนี่ครับผม นี่นี่นี่ diasil นะครับผมยี่ห้อรถก็บอกแล้วนะครับผม ว่าเป็นมีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมลูกสูบ เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบเป็น diasil นะครับผมนี่เราก็มาถึงเสื้อสูบกันครับผม นี่ครับเราจะมาทำการคว้านให้ดูกันเลยนะครับสดสดซิงซิง นะครับอันนี้เป็นลูกสูบใหม่นะครับผมของ standard เลยนะครับขนาด ห้าสิบสองจุดสี่ เท่าเดิม นะครับผมปอกสูบนะครับที่ว่ามันคว้านไม่ได้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันไม่มีปลอกสูบนะครับมันเป็นเสื้ออลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็อาร์คโคมมานะครับคล้ายๆกับเสื้อสูบเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็คือที่เขาเรียกกันว่าเป็น diasil นั่นแหละเสื้อไร้ปอกนะครับผม ถ้าจะซ่อมบำรุงรุ่นนี้นะครับผม อย่างลูกค้ามีตังเลยนะ ซื้อเสื้อลูกใหม่เลยนะครับผมอ่าก็จะ แพงหน่อยใช้ไปได้ไซส์เดียวสึกหลวมพัง ติด ตันก็ต้องซื้อเสื้อลูกใหม่อีกนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับงบน้อยแล้วอยากใช้ได้นานๆนะอันนี้หลายคนชอบครับงบน้อยผ่อนนานนี่นะครับผมงบน้อยใช้นานก็คือตีปอกสูบเข้าไปนะครับผมลูก ห้าสิบสองจุดสี่ ยัดปอกเข้าไปสักห้าเก้านะเราก็จะคว้านเข้าไปนะครับ ได้ประมาณแปดครั้งเลยนะครับสุดไซส์สี่ร้อยมันเลยนะครับไซส์ standard ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดห้า ร้อย ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดห้า สองร้อย สองห้า สามร้อย สามห้า สี่ร้อยโอ้โหสิบกว่าไซส์เลยนะครับตีปอกทีเดียวเรียกว่าง่ายคว้านกันยาวยันลูกบวชเลยยัน นานนะครับบางคน ขี่จนรถผุพังหมดแล้วนะครับปอกสูบนะครับผมยังคว้านไม่หมดไซส์เลยก็มีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาล้วงดูกันเลยนะครับ วิธีตีปอกนะครับ แบบงบประหยัดนะครับ เสื้อสูบ diasil ครับนี่ครับ คว้านออกมานะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับเศษนะครับ เป็นอลูมิเนียมแข็งๆนะครับผมนี่คือเสื้อสูบ diasil ไม่มีปลอกสูบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคว้านยัดปลอกเข้าไปนะครับ อ่า ล้วงครั้งที่หนึ่งเปิดหน้าเสื้อสูบเปิดผิวก่อนนะครับผม ครั้งที่สองนะครับ วัดขนาดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาปอกนี่นะครับ ปอกแข็งเลยนะครับผม นี่ครับ นะครับปอกแข็งเลย นี่ครับ ยัดใส่เข้าไปแทนนะครับ จะได้ใช้งานยาวๆนะครับลองคิดสภาพดู ว่าระหว่างเหล็กกับอลูมิเนียมมันไหนมันจะแข็งกว่ากันครับลูกค้านะครับผมอ่า ต้องการใช้ยาวใช้นานแล้วควานได้หลายไซส์หลายครั้งนะครับ จัดกันได้เลยนะครับเสื้อสูบ diasil นะครับ ตีปอกเหล็กไปเลยนะครับ เหล็กแข็งนะครับผมใช้นานๆ